สวัสดีพี่น้อง บงกชแชนแนล มื้อนี้มื้อคึดอยากพี่น้อง สิซั่วข้าวปุ้น กินกับไก่ย่างนี่ล่ะ ผักก็มีมะเขือเทศ พริกหวาน ผักสลัด ผักแป้นคือเก่าพี่น้อง มา มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำยายบงกช ราดลงไปเลยมื้อนี้ เอฟซีขอมาเด้อนี่พี่น้อง จัดให้ เอฟซีบอกว่า กินมือให้เบิ่งแหน่ยายบงกช กินเป็นบ่ว่าซั่น คือว่าเป็นคนอีสาน มื้อนี้ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้อง คันกินซกมกก็ขออนุญาตเด้อ อย่าว่ายายบงกชเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีขอมาว่าจับมือให้ <laughs> ใส่มือนี่จับกินให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ว่าเป็นคนอีสานอีหลีอยู่บ่ว่าซั่น ว่าคันเป็นต้องกินเป็นว่าซั่น มันก็กินเป็นอยู่แล้วเนาะ ย้านมันซกมกเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้จัดให้เอฟซีเด้อพี่น้องเด้อ ยายบงกชจัดแล้วเบิ่งแหน่ ซั่วข้าวปุ้นซื่อๆ เลยนะ กินกับไก่ย่างพี่น้อง ครึ่งโต มาเด้อ มาเด้อ ไผบ่ทันกินข้าวสวย ข้าวแลง ข้าวงาย ก็มากิน โอ้ย มันดีดใส่ตาเลยพี่น้อง <laughs> ไก่ตายแล้วก็ยังมาดีด ลองเบิ่งพี่น้อง เอาลองเบิ่งก็ดู ซั่วข้าวปุ้น ซั่วข้าวปุ้นซื่อๆ นี่ล่ะ คึดอยาก จัดให้เด้อพี่น้องเอฟซี เอฟซีผู้อยากให้กินมือก็อยากให้กินเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นคนอีสานอยู่บ่ ยายบงกชขออนุญาตเด้อ ซกมกก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เผ็ด ก็สิขออนุญาตกินกับไก่ซะก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ได้ดิ จัดให้เอฟซีเด้อนี่เด้อ อยากให้เอฟซีอยากเห็นยายบงกชกินมือ จัดให้แล้วเด้อ อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ ซกมกก็ขออนุญาต บ่เป็นมานั่นละมันบ่เบิด กินผู้เดียวเฮ็ดจั่งใดก็บ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันหวานหวาน มันแซ่บ จัดให้เด้อพี่น้องเอฟซี มาเด้อพี่น้องทั่วโลกมากินข้าวแลงข้าวงายข้าวสวย ทุกทวีปพร้อมยายบงกชพี่น้อง มื้อนี้ขออนุญาตลุยมือ เอฟซีเพิ่นอยากเห็น เพิ่นว่ายายบงกชบ่แม่นคนอีสาน ซั่น ขี้ตั๋วว่าซั่นว่า คนอีสานต้องกินเป็นว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยสิกินให้เบิ่งนี่ล่ะ กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สิจามบักพริก สิใส่เสื้อหลายโตเพราะหยังพี่น้อง สิมาชี้แจง ตั้งแต่เฮ็ดยูทูบมานี่เสื้อตัวนี้ใส่บ่ได้ <laughs> เสื้อตัวนี้ใส่บ่ได้เลยพี่น้อง ปิดกระดุมบ่ได้ คิดเบิ่งเอาว่า <laughs> ใหญ่ขึ้นขนาดเลย <laughs> สมบูรณ์ ใส่บ่ได้หรอก พี่น้องแซ่บคือกัน <coughs> เผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ย เผ็ด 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 แซ่บอยู่พี่น้อง เผ็ด ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ดื้อเข้าตา มื้อเช้าไปหาหมอตามา ไปตรวจสายตาพี่น้อง อยู่ในเมืองยายบงกชเนี่ย เขาเจ้าสิมาทุกวันจันทร์ ไก่ย่าง เลยซื้อไก่ย่างมากินซะดอก ไก่ย่างเจ้านี่แซ่บๆ มันบ่เค็ม เจ้าอื่นน่ะมันเค็มพี่น้อง กินบ่ได้ แซ่บๆ พี่น้อง เหงื่อเริ่มย้อยแล้วพี่น้อง อย่าว่าบ่เผ็ดเด้อ เผ็ดอยู่เด้อ พริกป่น เผ็ดตายเอาเรื่องอยู่ <laughs> แก้เผ็ดอีกอยู่พี่น้อง ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้า มาเบิ่งคลิปหน้า ยายบงกชสิหาหยังมาสู่กิน มื้อนี้เป็นเมนูประหลาดอยู่พี่น้อง ซั่วข้าวปุ้นกินกับปิ้งไก่ กินกับไก่ย่าง เอฟซีเพิ่นขอมาให้ใช้มือแหน่ว่าซั่น ก็เลยจัดให้เพิ่นซั่นดอก ก็มารายงานพร้อมว่าแต่ก็เฮ็ดยูทูบมานี่พี่น้อง เสื้อตัวนี้ใส่กระดุมบ่ได้เลยพี่น้อง ใหญ่ขึ้นหลายเติบอยู่ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ